สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EY3lY Channel กันนะคะ ในวันนี้นะคะก็น่าจะเป็นคลิปแรกของไอเลยป้าที่แบบว่ามาทำ vlog กันมาให้ชมกันนะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็น่าจะเห็นว่าไอเนี่ยแบบมีความเป็นคอสเพลย์แล้วก็ costume หน่อยๆเนาะมีความเนียนเป็นโมนาด้วยนะคะ เพราะว่าในวันนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปงาน HoYo Fest กันค่ะ โดยบรรยากาศงานของวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราเดินทางไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ซึ่งที่เรากำลังเดินทางไปวันนี้นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ร้านนานา Coffee Roaster นะคะ สาขาอยู่ตรงประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ หรือก็คือแถวๆเลียบด่วนเนาะการเดินทางเนี่ยไอแนะนำว่าขับรถส่วนตัวไปหรือไม่ก็นั่งแกร็บก็น่าจะเดินทางสะดวกสบายกว่านะคะ
เออโอเคค่ะ ตอนนี้ไอก็ถึงคาเฟ่แล้วนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยเนาะว่าคาเฟ่จะอยู่ข้างหลังไอตรงนี้นะคะ นี่ พอเราจะมาคาเฟ่นะคะ ก็จะต้องแบบว่าใส่แมสอยู่เนาะเพราะว่าก็ต้องป้องกันแบบว่าโรคโควิดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าข้างในดีกว่าเนาะว่าโต๊ะที่ไอจองไว้เนี่ย ไอมาช้าด้วยแหละ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> ไปดูกันดีกว่า
วันที่อายมาพอดีก็คนน้อยนะคะ อายเลยยังได้นั่งที่จองอยู่นะคะ แต่ผลสุดท้ายเนี่ยอายก็มานั่งด้านในร้านอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันร้อนเนาะ <laughs> จริงๆคือไม่ต้องจองที่นั่งก็ได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าจองไม่ทันนะ เพราะว่ามันสามารถนั่งในร้านได้นะคะ แต่ว่าโซนในร้านอันนี้นะคะ ต้องเสี่ยงดวงเอาเนาะว่าวันที่เรามาเนี่ยคนจะเยอะไหมนะคะ เพราะว่ามันก็มีคนใช้บริการปกติทั่วๆไป ที่เขาไม่ได้มางาน HoYo Fest มาใช้บริการเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสั่งเซตเมนูพิเศษของงานกันดีกว่านะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่เซตละ 300 บาทเท่านั้นเนาะ ได้เครื่องดื่มกับขนมนะคะ ตามเมนูตรงนี้เลย ตัวเมนูเครื่องดื่มเนี่ยทางร้านบอกว่าสามารถเปลี่ยนได้นะคะสำหรับบางคนที่แบบว่าไม่ชอบกินกาแฟนะ ส่วนเมนูที่ไอสั่งนะคะ ก็สั่งเป็นเซตแลชีสเค้กนะคะ ส่วนกาแฟไอก็เปลี่ยนจากอเมริกาโน่นะคะ เป็นลาเต้ค่ะ พอจ่ายตังค์ซื้อเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างรอเมนูที่เราสั่งเนี่ย เราก็สามารถนำใบเสร็จนี้นะคะ ไปแลกของแถมพิเศษจากในงานกันได้เลยค่ะ นี่เราก็เดินมาข้างนอกตรงนี้นะคะ ก็จะมีทีมงานนะคะ standby รอเราอยู่เนาะ นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถุงกระดาษธีมงานของ HoYo Fest น่ารักมาก และเมนูที่เราสั่งก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ ส่วนถาดรองที่เขาเอามาเสิร์ฟเนี่ยโอ้โห สลักลายแบบเป็นธีมงานของ HoYo Fest เหมือนกันเลยนะคะ ที่นี่นะคะก่อนที่เราจะไปกินกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูของแถมที่เขาแจกกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าในถุงกระดาษอันนี้เนี่ยเขามีอะไรให้เราบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเขาก็จะให้โปสการ์ดลาย patch เกม 2.1 ที่เปิดเมืองอินาซุมะที่ผ่านมานะคะ 1 ใบเนาะ ต่อด้วยสติกเกอร์ลายนักเดินทางนะคะ ก็จะเป็นลายของลูมีน อีเทอร์ แล้วก็ไพมอนนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกรองแก้วเนาะ จริงๆเนี่ยแผ่นนี้นะคะจะมีอยู่ 3 ลายด้วยกันนะคะ แต่ทีมงานเขาจะสุ่มแจกนะคะว่าเราจะได้ลายลูมีน อีเทอร์ หรือว่าไพมอนนั่นเองเนาะ
แล้วก็กินกาแฟกัน นี่ ที่ไอสั่งนะคะ ก็จะเป็นลาเต้เนาะ อือหือ อร่อยมาก จริงๆต้องบอกก่อนว่าใครที่ชอบกินลาเต้นะคะ ที่ร้านนี้เขาไม่ใส่ไซรัปนะ แล้วถ้าเกิดไม่ชอบแบบที่มันจืดเกินไปก็ขอร้านเขาใส่ไซรัปได้นะคะ ไอขอใส่นิดนึงนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้คอกาแฟอะไรขนาดนั้น แต่ก็ขาดกาแฟไม่ได้นะคะ ไม่กินคือปวดหัว <laughs> แล้วก็อีกเซตที่ไอสั่งนะคะ ก็เป็นชีสเค้กนี่ เฮ้ยคือแบบมันดูดีมากนะ เป็นคาเฟ่ที่แบบไม่ธรรมดานะคะ กับร้านนี้นะ จริงๆร้านนี้เขามีชื่อด้วยนะ ชิมสิรออะไรล่ะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะแต่ขอกินก่อน อร่อย อร่อยมาก อร่อยจริง มันเป็น rare cheesecake ที่แบบเป็นทาร์ตอะ ออกเป็นแบบเลมอนชีสเค้กหน่อยๆเนาะ อารมณ์แบบ เหมาะกับการแต่งโมนามากอะคือหิว จริง
และนอกจากของกินอร่อยๆกับของแจกในงานแล้วนะคะ ก็มีสินค้าพวก merchandise จำหน่ายด้วยนะคะ แต่ว่าจะซื้อได้เนี่ยเราจะต้องจองคิวซื้อก่อนนะ ซึ่งอายนั้นก็ใช่ค่ะ จองไม่ทันค่ะ <laughs> เลยไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ส่วนใครที่มาดูคลิปนี้แล้วอยากได้นั้นนะคะ ก็ต้องขอบอกเลยว่างานมันหมดเขตวันที่ 12 ธันวาคมนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดมาดูคลิปหลังวันที่ว่าไปแล้วนะคะ ก็คือไม่ทันแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยอายก็ถือว่าเอาบรรยากาศรวมๆในงานมาให้ชมกันนะคะ กินเสร็จแล้วนะคะ ก็แวะมาดูบรรยากาศรอบๆงานบ้างค่ะ ก็มีการตกแต่งฉากคัตเอาต์ของตัวละครในเกมนะคะ ก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นกันได้ค่ะ แล้วก็มีคนมาคอสเพลย์กันด้วยนะ บางคนอายขอถ่ายไม่ทันนะคะ โหเสียดายมากเลยอะที่ขอถ่ายทันก็มีแค่น้องซิงชิวแล้วก็ชองหยุนนะคะ ที่เขาคอสมาโหน่ารักมาก
ชาดา ก็น่าจะจบลงไปแล้วนะกับวันนี้นะคะ ก็บรรยากาศในงานโดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะแต่วันนี้เนี่ยคืออายมาในวันธรรมดานะคะ ก็เพิ่งจะเป็นอีกหนึ่งวันที่แบบว่าหลังจากหยุดยาวนักขัตฤกษ์ที่ผ่านมานะคะ และอายก็มาในช่วงแบบช่วงเย็นด้วยนะ ประมาณแบบ3 โมงกว่าๆแล้วนะคะ ก็โดยส่วนตัวรู้สึกโอเคนะ เพราะว่าบรรยากาศในวันนี้ก็อากาศเย็นนะคะตามที่เห็นเลยบรรยากาศโอเคมากดีมากนะคะ ใครที่อยากจะแต่ง costume คอสเพลย์นะคะ ก็สามารถแต่งมาร่วมงานได้นะคะ เพราะว่าในวันธรรมดาไอรู้สึกว่าคนไม่ค่อยเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่าน่าจะห่างไกลจากผู้คนแล้วนะคะ จะได้แบบว่าพูดได้ชัดๆเนาะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากเห็น vlog ครั้งหน้านะคะ ว่าอาจจะไปที่ไหนอย่างไรเนี่ย ก็อาจจะมาทำให้ดูกันอีกนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย